ไม่ได้หวานสักเม็ดลำพูนหน้ากระนงครับ60ไร่ครับกข79ครับ ตี เทือกไว้ไงตีเลนเนี่ยให้ข้าวมันขึ้นเองไง ข้าวมันขึ้นแล้วตอนนี้มันก็งามดีพอมันงามขึ้นหน่อยปุ๊บเราก็เอาตัวนี้ฉีดเข้าไปครับ มันถึงได้เนี่ยดูรวงนี่เนี่ย รวงดียังเนี่ย ไม่เข้าตอสอง เข้าเก็บเกี่ยวแล้วเอาทำเป็นตอสองไงครับ ตีหมักไปแล้วก็ปล่อยน้ำแห้งแล้วก็ฉีดไอ้ตัวทีนี้เข้าไป ฉีดตัวนี้เข้าไปมันก็ขึ้นมาอย่างเงี้ยขึ้นมาแน่นเลยครับเนี่ย เรายังไม่เชื่อเลยโอ้โหไม่เคยทำอย่างนี้สักที <laughs> ข้าวตอสองไม่ได้หวานสักเม็ดไม่ได้หวานสักเม็ดได้ขนาดนี้ก็ดีแล้วอย่างเงี้ย เพราะฉีดโททีเข้าไปใช่ไหม